ยัง
อืม
เออเอา
มึงไปตีให้เขามาล้านนะ
ติดเคิร์ดดีอ่ะ
เออเอาให้เขามาล้านนะมาแล้วตัวล้านมาแล้ว
แม่งเข้ามาในบาสเข้ามาดิ
ป้อมเลนมังกรของเรา
ไอ้บัสก็ไม่มาด้วยบัตเตอร์ไฟที่เอาเอา มึงออกเถอะเชื่อกู เออกูเก็บเองกูเก็บเองอ้าวไอ้ตอนนี้เสร็จมา
เมื่อกี้โคตรสวยอ่ะเมื่อเมื่อกี้โคตรสวยแม่งเปิดวงใช่ป่ะแม่งเปิดวงอ่ะ แล้วมันแล้วมันจะเข้ามามันมันจะเข้ามาใช่ป่ะกูเปิดน้ำดับ
เอ๊ะ
มาแล้ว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 
มึงมาช่วยก่อนเพื่อน
ไอ้โบ๊ทหนีไปแล้วนะ อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้มาดิ กูโดนขนาดนี้ เปิดดิ เปิดดิ
อืมเปิดแล้ว
เปิดสิมึงอะ
เอา
เออ
เอา
เอาดิเอาดิวิ่งหนีเขา
โอ้ มันต้อง
แบนเทนครั้งแรกเพิ่งเคยเห็นติมมี่ยังว่าไปอย่างไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเอาก็กดเหี้ยอะไรกันก็เลือกไปดิเอา
ตัวอะไร เออตัวอะไรอ่ะ
เออก็เอาไปดิ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
ตัวอะไรอ่ะ ไม่มี support นะ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
โอเคดูอีเหี้ย มีซับปะเนี่ยมึงอะ เออหมึกอะหมึก
ไม่
เฮ้ย
เอา
หมึกหมึกก็ดีหมึกก็ดี กูเล่นโบกจ่อเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อืมแบนเทนทำไมเนี่ย
แบน
ไม่มีไม่มีอะไรเล่นเลย
แบนเทกูจะรู้เว้ยมาจ้าไอ้สักกูเจอมาจ้าเฉย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เฮีย carry ไม่มี เฮ้ย carry ไอเวทไอหอกหักไอเสด็จเป็ดไอเสด็จผัก
อ้าวไหนบอกมันจะกูกด carry ไม่ได้
มึงก็กดมึงก็เลือก carry ไปดิโง่อีกแล้ว กูสภาพ
ทำไมถึงกดเลือก carry ไม่ได้มันล็อกตำแหน่งเหรอ
ไม่ไม่ไม่ โง่จริงๆเลย
ทำไมอ่ะต้องกดตรงไหนอ่ะ
เหลืออีกสิบวินาที
ไม่ไม่เกี่ยวเว้ยมันเป็นแค่เลนเฉยๆมันเลือกได้หมด มึงไปกด carry ใช่ป่ะเดี๋ยวมันก็เลือก carry ให้มึงเอง ไอ้เหี้ย
โอ้โหกูเพิ่งขึ้นมา ต้องลงไปอีกแล้วเหรอ
กูจะรั่วไอ้สัส
ไม่ carry ไม่มีหยิบจินนามา
ไอ้เหี้ย
โอ้ เอาจริงเอา mage ตัวที่แม่งตัวอื่นก็ได้ตัวที่แม่งแบบเน้นระยะก็ได้นะ
<coughs>
ไม่มี carry กับ mage เน้นระยะก็โอเคนะ
ไม่
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้แล้วเจอเมททีม เฮ้ยหมาจ้ามัน
เดี๋ยวโดนเทลยิง
ยี่หมาจ้าแม่ง
โดน โดนเทลยิงหัวแตกหมดอ่ะกูบอกเลย late game อ่ะเอ้า
แตกดิที่รออะไร มีมาจ้าด้วยนะประเด็นอะ ยัง
อืม
เออเอาดิบัตเอาบัตเอาเดินวิ่งหนี โอ้ยสภาพบัต เครียดเห็นเราเครียดเลย
อืมแต่
เป็นแม็กน่าเอาคิวมาว่ะมาอะไรมาวะ ฟิกเกอร์เหรอ
ฮิว
อ๋อ
ฮิว
ต้องต้องเอาเอสคิวมา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เออเมื่อกี้เสียดายอ่ะ
เฮีย damage ไหม
เฮ้ยแต่กูแต่ตัวกูมันมันแก้ทางไอ้นั่นได้อยู่นะ
มันก็ลุลุยอะนะ
ไอ้นั่นน่ะชื่ออะไรวะ เออตอนมันจะเข้าวงอ่ะกูใช้ skill ปัดได้ให้มันออกจากวงอ่ะ
แล้ว แล้ว damage มาจากไหนก่อนเกมเนี่ยกูถามก่อน มาจากกูเหรอ
อืมแต่กูออก damage เลย
ไอ้เหี้ยมาจากกูเหรอ damage เนี่ยเกมเนี้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยอีมาจ้า มาดิช็อตแม่ง
อืมเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
กูออก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กูออกโบเป็นสายคีดีป่าวะเหี้ยสาย damage แม่งเลย ไม่อยากเล่นกับแม่งเลยวะ ตัวแม่งน่ารำคาญมาจ้าโอ้ย
รวมตัว
มาจ้าหายปะ นี่
ถอย
อ๋อมาจ้าไปแม็ก มันจะติดบัฟหรือเปล่าครับเอ้ยโอ้ยมอตตี้
เฮ้ยใครบอกหมดเต้
รวมตัว
Enemy double kill. An ally has been defeated.
มอตตี้นารยานารยาแบบว่าขอบูก่อนนะ
เออ
จังหวะนี้คือขอบูก่อนนะอะไรเงี้ย
เออ
ต้องการ
ขอบู
เออ
กำลังเสริม
โอ้มาตีดักด้วยตีดักต่อด้วยโอ้เอาเดี๋ยว
เออ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาเดี๋ยว คิดว่าได้เหรอวะ
มึงมึงติดบัฟอยู่นะ
ติดบัฟเลยเว้ยเออ
มึงไปตีให้เขามาล้านนะ
ติดเคิร์ดดีอ่ะ
เออเอาให้เขามาล้านนะน่ะมาแล้วตัวล้านมาแล้ว
ยังไม่เข้ามาในบ้านเข้ามาดิ
ป้อมเลนมังกรของเรา
ไอ้บัสก็ไม่มาด้วยบัตเตอร์ไฟที่เอาเอา เอามึงออกเถอะเชื่อกู
ต้องการกำลังเสริม
เออกูเก็บเองกูเก็บเองอ้าวไอ้ตอนนี้เสือกมา
Enemy has been defeated.
เออตอนนี้เสือกบัสเสือกมา
An ally has been defeated.
ตายเหรอแม็ก
ตายแม่งทิ้งกูอยู่นะมึงดูดิ ทิ้งกูอยู่นะ ต้องเอาเปิดตาปะ
ออกเดี๋ยวออกออกไปเลย มันมัน slow มัน
ไม่อยากออก
slow ด้วยไง อีกฝ่าย slow ด้วยเออมันดีตรง
หรอ
slow ด้วย เวลาจะบวกใช่ปะใส่เปิดตาแล้วก็วิ่งใส่มันมันจะ slow เอาว่ะมาจ้า เล่นกับมึงได้แล้วเพื่อน
เอาไม่ไม่เดินไปเลนอื่นใช่ไหมนะ ฟาร์มคีปเลนมึงจนหมดนะเอาไปไปได้ยังเดินได้ยัง มาเดินได้ยัง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ตัวบวมเพื่อนบอกตัวบวม
โอ้ยมาจ้า จะตาย
ป้อมเลนมังกรของเรา
เอ้ยแล้วปุ่มหายไปไหนวะ กูตีตั้งนานโอ้เพิ่งรู้ว่าปุ่มหาย
ช่วยดู
ชิบหายละ เล่นตั้งนานปุ่มตีป้อมหาย โอ้ยก็ตีตั้งนาน
เออ เออ damage จากกูเนี่ยแหละ ไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนี้
Your team has destroyed a tower. Shut down.
ปุ่มหาย
จะล่าที่สุด
โอ้เพื่อนลิ้นหายไปไหนตั้งนานคิดถึงคิดถึง
โอ้ยหน่อยก่อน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  ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
คิดถึงเพื่อนลิ้นจังเลย
โอ้ยโอ้ย
ไปอยู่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 
เฮ้ยเฮ้ยเก็บได้หมดกูเก็บได้หมดกูเก็บได้หมด
ไปอยู่เออกูไปอยู่มาจ้าดิมาจ้าบนน่ะมาจ้าเดินน้อยสุดอ่ะเพื่อน
ปีศาจมึงรู้จักปอซ่าปะเออปอซ่าน่ารัก เฮ้ยอีกนิดนึงเออ
Down.
<laughs>
Your team has destroyed a tower.
อยู่ๆก็ล่วงไอ้ปาตีมึงกับเพื่อน
ไม่ไหวว่ะ โบบาลอนโบบาลอนเงินที่โลไม่ไหว
อะไรไม่ไหวอะไรก่อน อะไรมาไม่ไหว
โบบาลอนเงินโล
เฮ้ย ก็ไปทำ damage ให้อยู่เพื่อน
เมื่อกี้โคตรสวยอ่ะเมื่อเมื่อกี้โคตรสวยแม่งเปิดวงใช่ป่ะแม่งเปิดวงอ่ะ
เออ
แล้วมันแล้วมันจะเข้ามามันจะเข้ามาใช่ป่ะกูเปิดน้ำดำออกจากวงไอ้เหี้ยกลับบ้านไม่ได้
<laughs>
<laughs>
โอ้ยลิงหายไปไหนวะ ไม่อยากเจอมาจ้าใหม่วะ
เขาเจสูตรเหรอเขาเจเจสูตรเปิดวงวงซ้อนเหรอ <laughs> ไม่ต้องกลับบ้าน ต้องช่วยไหมเนี่ยได้ช่วยพี่คนนี้ไหมเนี่ย
เราโดนทิ้ง ใครทิ้งใครทิ้ง
อุ้ย
เดี๋ยว
อืม
โอ้เต็มเบาๆมาก
อุ้ย
เล่นอยู่คนเดียวใช่เหรอ ได้ข่าวเห็นไปเล่นนี่เนี่ยอะไรวะ
Destroyed a tower. An ally has been defeated.
อ๋อคันหนึ่งเล่น
เอาละว่าอะไรเนี่ย ตาเอ๋ เออ
Has been
ทำไมเราเรานำเจอเลยวะ
ไอดิสทำไอโดนโดนทิ้งวะ ว่าเพื่อนทัก
Dragon and Slayer have evolved.
หอมบัวหอมบัวหอมบัว
Super creep ถูก
เฮ้ยไม่เล่น
ไปแล้ว
มาแล้ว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 
มึงมาช่วยก่อนเพื่อน
ไอ้โบ๊ทหนีไปแล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้มาดิ
เอา
กูโดนขนาดนี้ เปิดดิ เปิดดิ
อืมเปิดแล้ว
เปิดสิมึงอะ
เอา
เออ
เอา
เอาดิเอาดิวิ่งหนีเขา
โอ้ มันต้องเอากลับไปไหนเอา
วิ่งหนีเขาวง เฮ้ยมาจ้ามาจ้า
กลับไปไหนล่ะ กลับไปไหนเอามาเปิดบอเราเปิดบอ
เฮ้ยได้ได้ เสิร์ฟเสิร์ฟเอาดิเอาดิเอาดิเอ้ย
เปิดบอ นี่ไงเราเปิดบอ
มึงได้ยังไงวะ
เราเปิดบอ พลังปลาหมึก
เฮ้ยลิลี่ไอ้หลวงพ่อโดน
ไม่เอาไม่เอาช่างมันช่างมันรอป้อมรอป้อม นาตายาแม่งไม่เดินเลนไหนเลย เออ ตายไปนะเอาตายเอา
เฮ้ย
หนีออกมาเอาหนีออกไป
โอเคสวย เฮ้ยพี่ลิงวิ่งมากูเลย ไอ้แม็กไอ้แม็กอยู่ไหน
เอออยู่นี่กลับกลับดิเอาเฮ้ยถอย ถอย เฮ้ยถอย บอกแล้วนะให้ถอย
Dark Slayer ให้ที
เอามามาต่อได้เอาต่อได้เอาเลือดไม่หมดเลือดไม่หมดเฮ้ยหมึกมันเลือดเลือดมันโอพีดีวะ
เอาก่อนมึงเอาก่อนฟาทอสดิ
เฮ้ยออกออกตอนมันไม่มัน
ไม่มันห่านเลยมึงโดนเทลยิงเมื่อกี้ปอดก็ตายตัวแตกแล้ว
เออแต่แต่มันยังไม่ตายไง เอา อืม
เหมือนเหมือนเหมือน
อืม
เลนมังกรของ
เหมือนลิงจะลอยป้อมปะ
เอา
โจมตี
เอามาดิ เอาเรียกเพื่อนเหรอ เราเรียกเพื่อนเหรอ
Dark
นี่ไงนี่ไงเรียกเพื่อนเหรอ
Your tower has been destroyed.
โอ้ย
อ้าวไอ้ที่ลิงโหลิงแม่งวัดไปนู่นกูก็ว่าลิงหายไปไหนวะ
ระบบระบอลอนระบอลอนไม่เอาเลยเลย
กูไม่เอา
ระบอลอน ดันป้อมไปดันป้อมไป
เออได้เออทำประโยชน์
ให้แตกอะเออ
เดี๋ยวกูมีประโยชน์ให้เพื่อนเดี๋ยวกูมีประโยชน์ให้
เออ
Defeated.
กูตรงกลางเลยตรงกลางจบ
เอ้ยไม่ไม่ไม่
มันกลับไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่กูจะเอาแม่ง
โอ้ยจบแล้วก็จบเลยนะมาแล้วมาเสิร์ฟแล้วนะเอา
มาดิเอา
เอาไม่ได้นะ ไม่ได้นะ
นี่ยังไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรเพื่อน
โจมตีบ้านศัตรู
จบได้นะอ่ะดูจบได้ไหม
ได้ดิกูมีกลัวกับโปรลีฟ
เฮ้ย เอาเน้นว่าเออ้
โอ ยเรียบร้อย
โอ้ เมื่อยอะเหนื่อยว่ะตอนนี้เหนื่อยว่ะ
เหนื่อยอะไรก่อนอะไรมาเหนื่อย
เฮีย หัวกูทำทุกทุกหน้าที่เลยหัวกูทำทุกอย่าง
เออ
ตอนเนี้ย
เฮ้ยโบบารอนก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs>
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Gone and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like.